ใครแต่งตัว แม่แอบดูเด็กแต่งตัว แม่แอบดูเด็กแต่งตัว เด็กคนนี้แต่งตัว มีเหนียงด้วย เหนียงน้อยๆ ส่ำนี้ คนสวยของแม่ค่ะ คนสวยของแม่ คนสวยที่บ้านเลยค่ะ คนสวยของที่บ้านเลยค่ะ ฟิงเข้าบ้านได้แล้วมั้งลูก ฟิงขา ฟิงขาเข้าบ้านเถอะค่ะ มาหาแม่เร็ว เข้าบ้านค่ะ มาหาแม่เข้าบ้านค่ะเร็ว